อืม
วงการถ่ายรูปบ้านเรามันยังอยู่แค่ street พูดจริงๆว่ามันคือการ street street photography บ้านเราดังคนเก่งเยอะมาก แต่พอมาด้านอื่นด้านของเรา still life อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเท่าไหร่ใครมาวิจารณ์งานก็คือแบบสวนเลยแล้วไงขอดูงานหน่อยดิอะไรเงี้ย
อืม อ่าแบบว่า แบบว่ามึงมาวิจารณ์งานกูแบบเนี้ยเออ
เออมึงเป็นใครเป็นใครก่อนอะไรเงี้ยมาวิจารณ์งานเออขอดูงานหน่อย
เออ อืม
แล้วก็เราก็จี้ถามคิดอะไรอยู่ตอนถ่ายเหมือนที่เราโดนวิจารณ์
อืม แล้วคำที่เขาบอกว่าเป็นช่างภาพไส้แห้งอันนี้ไม่จริงใช่ไหมตัวเอง
บางเดือนก็ก็แห้งอยู่นะอะไรเงี้ย
เอ่อเมื่อกี้นิดนึงที่บอกว่า เอ่อเลือกมาสายถ่าย still life
อือหือ
ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยคนอื่นเพื่อนๆที่อยู่ในยุโรปอยู่ในเงี้ยเขาเขาเลือกแตกต่างกันไหมหรือว่ามาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าเขาเรียกอะไรเรามาจากที่ไทย
อือหือ อือหือ
โดยเฉพาะมาจากในในเมืองหลวงแบบเนี้ย
อือหือ
คือสภาพ landscape เรามันไม่ได้อาจจะไม่ได้สวยเหมือนเหมือนที่นั่นอ่ะแต่ว่าพอเราไปเราเราได้เจอมุมมองต่างๆคน
อ่าฮะ
ที่นู่นอ่ะที่เรียนด้วยกันอ่ะเขามีมุมมองยังไงที่มันแตกต่างจากที่เราคิดว่าเราคนไทยที่เรามองในการถ่ายภาพ
จริงๆแล้ววิธีการมองของของฝรั่งเนาะฝรั่งกับกับคนไทยวิธีการคิดโปรเจกต์อะต่างกันแบบอย่างเงี้ยเหมือนซ้ายกับขวาเลยวิธีคิดฝรั่งก็คือออกจาก
ต่างมากเลย
safe zone ให้ได้เยอะที่สุด
ส่วนใหญ่เขาเป็นอย่างนั้นนะ
เริ่มจากความแบบ extreme ที่สุดแล้วก็กลับเข้ามาสู่ความ safe คือถ้า extreme มากโอเคมันยังทำไม่ได้ลดดีกรีลงมาลดดีกรีลงมา
จนกว่าจะทำได้แต่เอาให้ยากที่สุด
จนกว่าจะทำได้คิดว่า skill ตัวเองทำได้แต่มันก็พอมันเริ่มจากสูงมันก็ยังยังดีอยู่นึกปะแต่แต่วิธีการคิดของเราอะเริ่มจาก
อ่า
safe ไล่ขึ้นไป <laughs> เราถึงจุดหนึ่งอะเราก็จะเอ้ยเราทำได้แค่นี้แหละแต่มันเริ่มจากข้างล่างอะ
อืม
ถ้าข้างล่างขึ้นไปข้างบนมันก็จะได้แค่เนี้ยแต่จากข้างบนลงมาข้างล่างมันก็ยังอยู่สูงกว่าเราเพราะฉะนั้นวิธีการคิดนอกกรอบฝรั่งเขาเลย
อืม
เขาเลยมีวิธีการคิดนอกกรอบที่ที่ที่ดีที่แบบได้เห็นงานประหลาดประหลาดตลอดเวลาอะไรเงี้ยเช่นสมมุติว่าได้งบมาห้าหมื่น ad หนึ่งตัวอ่า ad กาแฟแล้วกันสมมุติว่าเป็นกาแฟ
อืม
ห้าหมื่นฝรั่งเต็ม max ห้าหมื่นได้เท่าไหนเอาเท่านั้น
ใส่หมดแม็กกันนะ
ใส่ให้หมด max เลยห้าหมื่นเพราะว่าหนึ่งคู่แข่งมันเยอะ
อ่า อ่าอ่า
การแข่งขันสูงมาก
อืม
สูงแบบถ้าคุณพลาดคุณหลุด คุณหลุดแน่คุณคุณคือใครไม่รู้คุณดังแค่ไหนไม่รู้แต่ถ้าคุณพลาดคุณหลุดคุณหลุดบริษัทนี้แน่นอน
อืม อืม
แต่บ้านเรา ห้าหมื่นโหห้าหมื่นทำอะไรได้
อืม
อืมโอเคห้าหมื่นอ่ะทำได้แค่นี้แหละทำไปเถอะแต่ทั้งที่ห้าหมื่นเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณคิดเหมือนบอกว่าคิดจากข้างบนลงมากับคิดจากข้างล่างขึ้นไป
อืม อืม
เลเวลที่อยู่อ่ะมันต่างกันนะอืมเพราะฉะนั้นถ้าห้าหมื่นทำอะไรได้บ้างลองมานั่งไล่เลย อะไรที่เยอะเกินตัดออกอะไรที่ โอเคพอประนีประนอมได้ใส่เข้ามา อะไร
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อาจจะด้วยวิธีคิดที่อาจจะต้อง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 ตามเขาให้ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันต้องมันต้องเริ่มจากการเปลี่ยน mindset ว่าเราจะมองจากสิ่งที่เราได้ยังไงเนี่ย
อ่า อืมโอเคแล้วสุดท้าย พูดในภาพรวมที่ไปเรียนที่ฝรั่งเศสอะจริงๆแล้วในในฐานะที่เราเป็นคนไทยไปมันมี pros and cons หรือว่ามันมีเรื่องของจุดเด่นจุดด้อยที่มันแตกต่าง ในในสังคมที่เราเรียนที่ฝรั่งเศสมากน้อยขนาดไหน
มีนะมีนะเพราะว่าพอ พอความด้วยความที่เราจะจะค่อนข้างคิดงานแบบ keep it simple ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะว้าวได้บางอย่างเฮ้ยมันง่ายจังแต่ทำไมมันมีเสน่ห์มันดูมีเสน่ห์หรือมันมีอิทธิพลจังอย่างเช่นมีโปรเจกต์กลางเทอม
อ่า อืม
ก็คือเอาผลไม้มาตัดครึ่งถ่ายกับกระจก
อืม
เพราะเราเอาง่าย
อ่า
<laughs> โดยส่วนหนึ่งคือมันจัดแสงยากแหละมันคือใช้เทคนิคเยอะมาก
อืม
แต่ภาพมันไม่มีอะไรเลยมันก็คือการถ่าย close up เข้าไปใกล้ๆ เป็นผลไม้ตัดครึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่บนกระจกอีกครึ่งหนึ่งเป็นผลไม้ปกติฝรั่งเฮ้ยคิดได้ไง แค่นี้เอง
คิด
บอกพี่เออ
ง่ายๆแต่ได้ผลงาน
ใช่แต่เราอะคิดง่ายเพราะเราจะหนึ่งเรา save
อ่า
เรา save budget เราแค่ซื้อผลไม้มาตัดอะ
อ่าแล้วคนอื่นเขาทำอะไรนะ
โอ้คนอื่นเล่นใหญ่มากทำแบบนี้นางแบบจัดเซตเริ่มเทิมเลยอะไรเงี้ยเออเล่นใหญ่มากเราก็คือ
อืม เราผลไม้
ผลไม้ตัดครึ่ง
ตัดครึ่ง
<laughs> ให้มันสะท้อนกันอะไรเงี้ยแต่ฝรั่งทุกคนก็ว้าวแบบเฮ้ย
อ่าฮะ
แค่นี้เองเหรอ
อืม
ทำไมแบบคุณคิดง่ายจัง มันมันก็มันก็คิดแค่นี้ก็พอแล้วมั้งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแล้วสุดท้ายแล้วจุดไหนที่เราคิดว่าแบบว่า พร้อมแล้วที่จะเป็น ช่างภาพอาชีพ
ตอนพอเริ่มฝึกงาน หรือฝึกงานรับงานที่นู่นแล้วก็เออเอ้ยเราได้นะเราคิดว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะทำกับมันได้แล้ว เราพร้อมที่จะทำกับมันแล้ว ก็
เป้าหมายตอนนั้นคืออะไร
อยู่
ตอนที่ จบมาปุ๊บเนี่ยที่พอคิดแบบนี้ได้เป้าหมายคือกลับไทย รับฟรีแลนซ์ถ่ายภาพผลิตภัณฑ์หรือว่ายังไงหรือว่ายังไงตอนนั้นยังไงเล่าให้ฟัง
อือฮึ ใช่ กลับไทยแล้วก็เริ่มหางาน จริงจัง
ที่วางแผนไว้อย่างนั้นนะ
อือหือเริ่มเริ่มหางานเรามี port แล้วเรามีเรามีผลงานอยู่ในมือแล้ว
อ่า อ่า
เพราะงั้นเราพร้อมเอา port เราไปขายแล้ว อ่าเราเราพร้อมที่จะทำงานจริงๆจังๆแล้ว
อืม
เรารู้ระบบการทำงานจริงจังทั้งจากในโรงเรียน บวกกับงานที่เคยทำบวกกับฝึกงาน
ก็สุดท้ายสรุปก็คือกลับมาด้วยความมั่นใจที่จะที่จะเอาละ
ใช่ใช่ อือฮึ
แล้วเป็นไงหางานตอนแรกคนเข้าใจไหมกับสิ่งที่เรา
คนไม่เข้าใจเลยคือเราบอกว่าเราโชคดีว่าตอนถ่ายที่นู่น เราได้ publication กับแบรนด์ใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือ Origins
อืม
ถ่ายรูปลงแล้วก็ Origins บอกเฮ้ยขอเอารูปไปใช้ได้ไหมเราไม่ได้เงิน จากการ publication นั้นแต่เขาขอรูปเราไปใช้เราก็ถ่ายตอนโควิดอ่ะ
อืม
ตอนนั้นอยู่โควิดกับยังอยู่ที่ฝรั่งเศส
อ่า อ่า
ดื้อไม่กลับไทย
อืม
ที่บ้านบอกถามกลับไหมไม่
เอ้ยตอนนั้นคือใครเรียนอยู่นอกนี่กลับไทยหมดเลยนะ
เราจะอยู่เนี่ย ไม่กลับดื้อ
อ่าติดปะ
ติดไม่ติดไม่ติดยังไม่เคยติดเลย
อ่าไม่ อ่าอ่าอ่า
แต่ก็ดื้อไม่กลับยังไงเราก็จะไม่กลับ
แล้วมันออกมาใช้ชีวิตได้เหรอ
มันก็ใช้ไม่ได้ไงก็อยู่บ้านไงก็ก็อยู่กับเพราะเพราะว่าอยู่กับ
อ่า
host เราก็เลยไม่ได้รู้สึกมันแบบมันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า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  แล้วไงก็ Origin เข้ามา
เราก็ เราก็ถ่ายรูปเราก็ต้องถ่ายรูปส่งให้โรงเรียนเราก็ต้องถ่ายรูป
มันคือรูปอะไรอ่ะ
มันคือรูป skincare เป็น ginseng เป็นขวดสีส้มๆเป็นหนึ่งในตัว product ดังของเขานั่นแหละ เราก็ถ่าย เราจะต้องถ่ายทำ port ให้โรงเรียนเราจะต้องถ่ายฝึกฝีมือตัวเอง แล้วก็อ่ะลองลงแล้วก็ tag เข้าไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็ฟลุกได้ก็ฟลุก
อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนความว่าคือเราซื้อมาถ่ายเองเขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้จักเราก่อนเราถ่ายเพื่อที่จะเก็บภาพไปทำ port
เออเราทำ port ของเราเองใช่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  port อ่า
แต่ดันไปเลือกเจ้านี้
ใช่แล้วดันที่เขามาเลือกเราสองรูป
ก็คือ tag ไปเขาก็ติดต่อมาแล้ว
tag ไป เออเขาก็ message มา
อ่าตกใจไหมตอนนั้นนะ
เออ ตอนแรกตอนแรกคิดว่า scam <laughs> scam แน่ๆ
มิจฉาชีพ <laughs> เออ อ่า
เฮ้ย Origin จริงก็ถามว่าเอ้ยจริงเหรอแบบ publication ยังไงเขาก็ส่งกฎมาให้ดูโอเคมันก็ free publication แต่เราได้ชื่อเสียงเราได้
อืม
port เราสามารถบอกได้ว่ารูปนี้
อืม
publication
ก็เป็นของเรา
โดย Origin ใช่
ตอนนี้มันยังใช้อยู่ไหม
ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ก็ไปโผล่ประเทศนู้นประเทศนี้อะไรเงี้ย Origin นู้น Origin นี้อะไรเงี้ย
อืมก็คือมีมีในไทยด้วย
เราก็ ในไทยไม่มีในไทยไม่ใช้
อ๋อ อ่าอ่าอ่าถูก
<laughs> แต่ใช้ทั้งโลกเลยนะแต่ไม่ใช่ในไทยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นแบรนด์เป็นแบบจุดสูงสุดหนึ่งจุดแรกที่เริ่มเริ่มมั่นใจแล้วเฮ้ย
อ่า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  อ่า
เรามาทางนี้ได้แน่นอน
มีดีเออมีจริงๆก็ตั้งแต่เซฟูล่าแล้วปะหรือว่าตั้งแต่
เซฟล่ามันฝึกงานไงอันนี้มันคือชื่อเรา
อ่าอ่า
ที่มันไปทั้งโลก
อืมอืม
ที่ทุกคนเห็นเลยว่านี่คือรูปถ่ายโดยเราอะไรเงี้ย
อืม แล้วนั่นแหละแล้วคืองานแรกคือไปคุยกับใครรู้เรื่องมันเนี่ยว่าตัวเองมี skill แบบนี้หรือว่าแบบ
งานแรกงานแรกโอ้โหขายงานนี่เหนื่อยมากเพราะคนไม่เข้าใจว่าเราคุยอะไร
อ่า
มาตรฐานเราอีกแบบนึงคือมาตรฐานกองของเรากับมาตรฐานกองของที่นู่น
อืม อืม
<laughs> มันไม่เหมือนกัน
คือของเขาสูงจนเรา ไม่เข้าใจหรอหรือว่าหรือว่าไงหรือว่ามันแตกต่างหรือว่าเป็นไง
ไม่หรอก เขาเขาเข้มงวดมาก
อ่า
เขาไม่ไม่มีคำว่าเบรกแตก <laughs> เบรกแตกบ้านเราเป็นเรื่องแบบ
หมายถึงว่าถ่ายเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ธรรมดา ถ่ายเกินเออเบรกแตกคือการถ่ายเกิน
อ่า
บ้านที่นู่นไม่มีเบรกแตกคุณจ่ายตังค์
อืม
ทุกอย่างจ่ายตังค์
อืม
คุณคูณสองแน่นอนค่าสตูดิโอคูณสองผู้ช่วยคูณสองตากล้องคูณสองเพราะฉะนั้นคนเป็นตากล้องกับโปรดิวเซอร์จะต้องเป็นแบบคิดตลอดเวลาว่า
อืม อืม
คุณจะต้องอยู่ใน plan ตลอดเวลา ไม่มีแบบอิงแบบอืมไม่เป็นไรหรอกให้มันลดลดลดมาเดี๋ยวค่อยไปเร่งเร่งเร่งไม่มีทุกอย่างต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าตามแผนหนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะทุกอย่างถูกคิดมาก่อนถ่ายหมดแล้ว
อืมอืม อืม แล้วกลับไทยมางานแรกเป็นไง
งานแรกเป็นงานถ่ายอาหารให้เพื่อน
งานถ่ายอาหารให้เพื่อน
และ สีแบบ คือคือด้วยความมันแบบกลับมาเราก็อยากเล่นอะไรที่มัน ประหลาดประหลาดด้วย budget เนี่ยวิธีคิดเหมือนกัน
อ่ะ
เพื่อนมี คือเพื่อนไม่ใช่ร้านใหญ่ เราถ่ายเมนูให้ทั้งหมด
เป็นอ่ะ
ไม่ใช่ร้านใหญ่ budget น้อยแล้วก็คิดแบบว่าไม่เป็นไร budget แค่นี้เราทำได้
อืม
ทำอะไรดีที่ budget แค่เนี้ย แล้วทำให้งานมันออกมาดีก็คืองานแรกน่าจะเห็นร้านที่ before ที่มันเป็นสีเยอะๆน่าจะเคยเห็นที่ว่าถ่ายอาหาร
อืม
แต่พื้นหลังเป็นงานแบบสี pop art เลยสีสว่างมากเลยเนี่ย
อืม
เออมันก็คือพื้นฐานจากการคิดว่า ไม่เป็นไร budget แค่นี้
อืม
เราทำอะไรให้ให้มันรู้สึกว้าวดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมแล้วเป็นไงผลตอบรับ
ชอบมากทุกคนคนชอบเยอะอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
happy มากกับงานแรกที่ที่เปิดตัวในไทย
อืม
อื
แล้วหลังจากนั้นเริ่มมีคนติดต่อมา
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
มากไหม
อาหารมีนู่นมีนี่มีสินค้า สินค้าเราก็เริ่มจากคนรู้จัก มีเสื้อผ้ามีอะไรเงี้ยก็ก็ก็เปิดตัวมาเรื่อยๆอืม
กี่ปีแล้วนะที่จบมา
สองแล้ว
ก็คือ
นี่เข้าปีที่สาม
ก็คือรับงานแบบเนี้ยโฆษณางานอะไรนี้
อืม
มาเรื่อยๆแล้วที่บอกว่าเขาเรียกอะไรไปทำงานแบบ
ใช่
professional ที่นู่นมาแล้วที่บอกว่าที่ไทยมันต่างเยอะไม่ว่าจะเรื่องการเบรกแตกหรือว่าอาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกเนี่ยแล้วสุดท้ายเราจัดการยังไงกับการที่ความแตกต่างเรากลับมาปรับตัวยังไง
อืม แรกๆคือเป็นแบบ
หงุดหงิดไปหมด
โอ้โหถ้าคุยไม่รู้เรื่องไม่รับเลยคือแรกๆเลือกเลือกแบบเลือกก็คุยไม่รู้เรื่องอ่ะผมจะทำงานแบบนี้อ่ะงานมันต้องควรเป็นแบบนี้ดิวิธีการทำงานมันต้องเป็นแบบ
อืม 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 ยกตัวอย่างได้ไหมว่าเขาจะเอายังไงแล้วเราแล้วเราคิดยังไง
เช่นเราเขาบอกว่าเขามี reference ให้อ่ะก็ทำ
อืม
mood board ส่งไปให้ส่งไปปุ๊บพี่ขออย่างนี้พี่ขออย่างงู้นอ่ะโอเคก็แก้แก้แก้คุยไปสองสามรอบวันถ่ายจริงจะรื้อทุกอย่างจาก mood board ทิ้งหมดนี่ก็แบบไม่ได้สิครับคุยกันไว้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันจะต้องเป็นแบบนี้สิเพราะเราคุยกันตกลงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเมืองนอกซีเรียสมากถ้าจะมารื้อ
อืม อ่าอ่า
รื้อตอนหน้าเซตอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องก็ต้องหยวนๆกันไปอืม
ทีนี้อยากรู้ process เหมือนกับว่าถ้าเราจะรับงานหนึ่งในแบบที่ตอนนี้เป็นเราที่มีความเป็น professional
อือฮึ
แบบที่เรียนถ่ายรูปมาตรงนั้นได้คิดว่ามีมันจะมี
อือฮึ
loop ยังไงบ้างถ้าสมมติว่าเราจะต้องทำงานทำงานทำงาน
ก็ ก็คุยก่อนว่าถ่ายอะไรเช่นถ่ายสินค้าสินค้าอะไรครับใช้โปรโมทที่ไหนบ้างอ่าเช่น ไอ จี เป็นหลักอาจจะมีปริ้นบ้างก็โอเคปริ้นบ้างมี budget เท่าไหร่เราต้องเราต้องคือการคุย budget ก่อนไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด
อืม
แต่เราไม่ได้ถามว่าให้แค่ให้เท่าไหร่เราแค่ถามว่า cover ทั้งหมดเท่าไหร่
เขาเจอหมายถึงว่าค่าตัวเราหรือว่าสิ่งที่เราไปพอมาหาเราอะไรต่าง
ใช่ๆเราจะได้รู้ว่าเราจะได้รู้ว่างานที่เขาให้ทำเราไหวเราไหวแค่ไหนเราทำอะไรเขาได้บ้างแล้วก็มันเยอะเกินน้อยเกิน
ๆแล้วอย่างนั้นเขาก็ตัดสินใจต่อว่าจะว่าจะไปต่อ
ใช่ จะไปต่อหรือว่าจะยังไงแล้วเราก็โอเคไปต่อ
อ่ะ
budget เท่านี้สเกลเท่านี้ถ่ายเท่านี้เราก็รู้ว่าต้องจ้างสไตลิสต์ไหม
อืม
ซึ่งมันมันรู้ตั้งแต่ตอนคุย budget แล้วแหละ
อืม
ว่าสไตลิสต์ไหมผู้ช่วยไหมผู้ช่วยกี่คน
อืม
สตูดิโอไหนสตูดิโอไหนดี
อืม
budget แค่นี้สตูดิโอบวกไฟไหมอะไรเงี้ยคือคนชอบคิดว่าการถ่ายรูปคือการไปถ่ายรูป
อืม อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือการคิดงานและคุยกับลูกค้า
อ่าอ่า
อีก อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายรูป
อ่าฮะ
แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการทำ
เออเออ
<laughs> post production ทั้งหมดอะไรเงี้ยเออหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ อืม
อะหมดเวลากับการแบบนั่งคุยแล้ว
คิดว่ามาแบบนี้เขาได้เรียนมาแบบนี้ตัวเองมีอีโก้ไหม
ตอนตอนกลับมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ใครมาวิจารณ์งานก็คือแบบสวนเลย
อืม
แล้วไงขอดูงานหน่อยดิอะไรเงี้ย
อ่าแบบว่า แบบว่ามึงมาวิจารณ์งานกูแบบเนี้ยเออ
เออมึงเป็นใครเป็นใครก่อนอะไรเงี้ยมาวิจารณ์งานเออขอดูงานหน่อย
เออเออ อืม
แล้วก็เราก็จี้ถามคิดอะไรอยู่ตอนถ่ายนี่เหมือนที่เราโดนวิจารณ์
อืม อืม
เราถูกคิดให้วิจารณ์แบบนี้ไง
เออ
แต่เราวิจารณ์ในอีโก้ของเราเองว่า
แล้วแล้วอีโก้นั้นมันทำร้ายหรือเป็นผลเสียกับเราบ้างไหม
มันเป็นผลเสียของเรานะว่าแบบเราก็จะกลายเป็นคนแบบเอ้ยทำไมงานได้แค่เนี้ยทำไมงานคุณคุณถ่ายแค่นี้คุณได้เงินอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคุณกล้ารับงานด้วยคุณกล้ารับงานด้วย
เออ อืม
ด้วยวิธีคิดแบบนี้ได้ไงอะไรเงี้ย
อืม
คุณกล้า present ลูกค้าอย่างนี้ได้ไง เออเราก็จะค่อนข้าง ส่ง negative effect ให้กับคนอื่นไปหมดซึ่งซึ่งมันมันไม่ดีเพราะว่ามันไม่ได้พัฒนาอะไรเลยน่าจะทำลายคนอื่นและทำลายความมั่นใจคนอื่น
แล้วมารู้ตัวตอนไหน
รู้ตัวตอนเริ่มเป็นแบบ รู้สึกว่าทำไมเป็นคนเกรี้ยวกราดจังเลยเห็นงานคนอื่นแล้วโอ้แค่นี้เอง
อ่า อืม
ทำไมได้งานใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
เออจริงๆมันเป็นเป็นวิธีคิดที่ไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายแก้ยังไง
ก็กลับมาเข้าใจก่อนว่า ตลาดบ้านเราเป็นอะไร
อืม
วงการบ้านเราถ่ายรูปอะไร
อืม
เกิดอะไรขึ้นในวงการถ่ายรูป คนกำลัง ดูอะไรลูกค้าดูอะไร
อืม
คนตากล้องสื่อสารอะไร
อืม
เข้าใจวิธีคิด พยายามเข้าใจว่าเขาคิดอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าอาพูดตรงๆว่า reference บางอย่างมันก็จะจะมีมาจากเมืองนอกเข้ามาถึงไทยซึ่งมันก็จะเป็นปกติแหละเทรนด์การถ่ายรูปก็จะวนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
เออว่าเทรนด์ถ่ายรูปบ้านเราช่วงนี้เป็นอะไรอะไรเงี้ยอืมเราก็พยายามเข้าใจตรงนั้นอ่ะ แล้วเราก็คิดว่า เราช่วยแนะเขาดีกว่าไปติเขาแนะกับติมันไม่เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
ถ้าแนะก็คือการส่งความเป็น positive ใส่เขา
อ่า
ติคือการ ทำลายความมั่นใจของคนคนหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า เพราะจริงๆเราเราหิ้วมาเพราะเราเจอแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าที่สังคมบ้านเราจะรับได้
ใช่ ถูกต้องอือฮึอือฮึ
แบบนั้น ตั้งแต่ทำอาชีพนี้มาที่เป็นช่างภาพมืออาชีพมันมีช่วงที่รู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่ารู้สึกว่าแบบว่า
อือฮึ
เจอตอหรือว่าเจออะไรบางอย่างที่มัน
มีมีมันก็มีช่วงที่ที่เรากลับมาไม่ถึงช่วงอยู่ในช่วงปีแรก
อืม
ไม่มีงานหนึ่งอีโก้เลือกรับงานแบบเลือก เลือกอยู่นั่นแหละเลือกงานไม่เอาเลยไม่มีงานเราก็ทำไงดีนะ
อืม ตอนนั้นต้องตั้งตอนนั้นตั้ง concept อะไรที่ที่จะรับงาน
คุยกันรู้เรื่อง
ไอ้ซึ่งไอ้คนคุยเรื่องหมายถึงว่าไงหมายถึงว่าแบบเขาพูดภาษาในแบบที่
เขารับกับ เขารับวิธีการทำงานของเราได้
ก็คือแค่ไหนแค่นั้นเป๊ะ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 อย่างนั้นนะ
ใช่เออเขาเราทำงานแบบนี้เรามีวิธีการทำงานแบบนี้
อ่า
เราอยู่บนพื้นฐานการทำงานของเราไม่ยืดหยุ่นให้ใครเลย
อืม อืม
มันก็เลยมีความลำบากในการหางานเพราะเราเรื่องมาก
อืม
แล้วมันก็ งานเราก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ที่บ้านก็บอกว่าไม่ค่อยมีงานหรอคำถามที่ที่เขาจะถามช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานหรอ
อ่า
อ๋อไม่ ยังไม่ได้งานที่อยากได้ก็เลยไม่ทำพ่อก็บอกว่าเฮ้ย เราเราย้ายกลับมาเราลองดูก่อนไหม
อืม
เราลองเราลองดูก่อนเราลองรับงานหลายๆประเภทไหม ตลาดบ้านเราเป็นแบบนี้นะ
อืม
ตลาดบ้านเขาเป็นอาจจะเป็นอีกแบบที่เคยเรียนมาอาจจะเป็นอีกแบบ
อืม
ลองลองมาลองมา
อืม
revenue คุณค่าแบบแบรนด์ของเราใหม่ไหมเรามาดูใหม่ไหมว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ว่าเราสามารถส่ง value
ใช่
ที่เรามีให้กับความต้องการ
ตลาดยังไง
ในตลาดนี้ไงนะไม่ใช่หมายถึงว่าคิดว่าตัวเองมี
ใช่
value นี้แต่ว่า
ไม่ตรงกับตลาดเลยทั้งนั้นเออ
ไม่ตรงกับตลาด ก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ ใช่ มันคือคือมันการถ่ายรูปอ่ะคนชอบคิดว่า เอ่อถ่ายรูปดีแล้วขายได้
อืม
สำหรับงานสเกลเล็กใช่
อืม
ความว้าวขายได้แต่พองานสเกลใหญ่งาน
อืม
ad ไม่ใช่คนพูดเก่งคน present เก่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณนำคนอื่นแล้ว
อืม
คุณขายของเก่ง คือคนก็อยากซื้อมันมันต่างกัน
อืม
มันไม่ใช่แค่แค่การที่มีรูปที่ดีอ่ะพอขึ้นมาสเกลเนี้ยทุกคนมีรูปที่ดีหมด
อืม อืม
แต่จะทำยังไงให้เขาเลือกเรา
อืม
อันนั้นแหละคือโจทย์ที่จะต้องคิด
แล้วคำที่เขาบอกว่า เป็นช่างเป็นช่างภาพไส้แห้งอันนี้ไม่จริงใช่ไหม ท่านดัดกับตัวที่ตัวเอง
บางเดือนก็ก็แห้งอยู่นะเลย
ฮะ
<laughs> มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราตั้งตัวเองไว้แค่ไหน
อืม
เหมือนถ้าช่วงแรกอะใช่เพราะเรามีโก้ว่าเราจะไม่รับงานเล็กเพราะงานเล็กๆเราไม่ทำเลย
อ่า
เออแต่พอตอนนี้ไม่ไม่มันก็ถ้า concept มันคุยกันลงตัว สามารถเข้าใจกันได้ว่าเราเราต้องการเหมือนกัน
อืม อืม
ก็ก็ทำได้มันก็ไม่แห้งหรอก
แล้วสุดท้ายย้อนกลับมาในสิ่งที่ติดตัวมาตลอดตลอดนะก่อนหน้านี้คือปรัชญา
อือหือ
ทุกวันนี้เดี๋ยวเอาปรัชญามาใช้กับการทำงาน
โอ้เยอะมาก
อืม
วิธีรับเวลาถึงเหมือนที่บอกว่าพอเราบีฟลูกค้ามา
อืม
เช่น งานน้ำหอมเขาอยากได้ดอกไม้เยอะๆแต่ budget ไม่เยอะทำยังไงดี
อืม
เราก็ต้องมานั่งแยกทุกอย่างทำไมก็นั่งถามว่าทำไมถึงอยากได้เป็นดอกไม้ มันเกี่ยวกับลูกค้ามันเกี่ยวกับแบรนด์ยังไงภาพลักษณ์แบรนด์เป็นยังไงแล้วก็มานั่งตั้งคำถาม
อืม
ที่เป็น soft skill ของเราอะไรเงี้ย
อืม
ก็มานั่งตั้งคำถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากให้เป็นแบบนี้
แล้วก็
ทิศทางก่อนหน้านี้เป็นยังไง
แล้วก็ offer สิ่งใหม่ไปให้เขา
ใช่อะไรเงี้ย
มันก็เหมือนการทำ empathize อะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม empathize ลูกค้าว่า เขาบอกว่าอยากได้แบบนี้แต่บางทีเขาอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันมีอย่างอื่น
ใช่เราต้องถามลูกค้าอย่าเพิ่งไปตั้งธงว่าลูกค้าโหแค่นี้จะทำอะไรได้มันไม่ไม่ใช่ลูกค้าเขาเขามีความคาดหวังบางอย่าง
อ่ะ
ถ้าเราทำให้
อืม
สิ่งที่เรามีชนกับความ expectation เขาได้อะมันก็จะทำให้เขารู้สึกประทับใจกับเราเลย
อืม ซึ่งนี่คือปรัชญาล้วนๆเลยการตั้งคำถามตั้งคำถามไปว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอย่างนี้จริงๆคือเขาอยากได้อะไรหรือเปล่าแต่เขาไม่รู้ว่ามัน
ใช่มันวิธีการคิดเออมัน ใช่ อืมอืมอืม
ว่ามันคืออะไร
ใช่เราค่อยๆไล่ถามเขาดีกว่า
อ่ะ
คือสิ่งหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าได้มาจากการเรียนปรัชญาคือการตั้งโจทย์และสงสัยมันนะว่าถ้าเราอยากเช่นลูกค้าบอกว่าอยากได้ประมาณเนี้ย เราก็นั่งคิดว่าเรารู้เทคนิคแบบนี้เราเคยถ่ายงานแบบนี้เราเคยทำ
อืม
test shot แบบนี้มา ไอ้เทคนิคแบบเนี้ยเรามาประยุกต์ยังไงต่อได้บ้างถ้าประยุกต์ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มันก็ตั้งคำถามกับเราตลอดเวลาว่า
อืม
เราควรหยิบเทคนิคไหนมาใช้กับงานแบบนี้
อืม มาถึงตรงนี้แล้วในฐานะที่เราอยู่ใน position ที่ถือว่าเป็นโปรแล้วนะมีประสบการณ์มากมายถ้าสมมติว่าคนในยุคนี้อยากจะเริ่ม
อือฮึ
ถ่ายรูปอยากเป็นช่างภาพเนี่ยเขาควรจะมีจุดเริ่มต้นยังไงหรือมีอะไรที่แบบต้องฝากไว้ว่าต้องคำนึงถึงเป็นอย่างแรก
สิ่งแรกเหรอในการเป็นช่างภาพ knowledgement <laughs> ก็คือการหาความรู้และเข้าใจ
ๆอืม อืม
ว่าการถ่ายรูปคืออะไรเป็นเป็นความคือไม่ได้หมายความว่ามันสำคัญยังไงสำคัญเพราะว่ามันคือพื้นฐานของการทำงานเรารู้ว่าเราไม่ได้รู้แค่ว่ากล้องทำงานยังไงเรารู้ทั้งหมดว่าการถ่ายรูปคืออะไร
อืม อืม
การที่เรียกว่าการถ่ายรูปคืออะไรมันไม่ได้มี element แค่ว่ากล้องปรับกล้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารูปสวยทำ
อืม
Photoshop ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารูปสวยไหมมันมันมีมากกว่านั้นมันมีการคิดอะไรที่อยู่ในองค์ประกอบหนึ่งรูปก่อนจะได้รูปมาเนี่ยหนึ่งรูปอ่ะมันมันเราจะต้องเข้าใจว่ามันจะต้องใช้องค์ความรู้อะไรบ้างอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากอย่างที่สองอย่างแรกอย่างที่สองคือการหา inspiration
อืม
อือหือ inspiration หมายความว่าดูให้เยอะการดูรูปให้เยอะ
หมายถึงของคนอื่นที่ถ่ายๆมาหรืออะไรต่าง
ถูกต้องไปหามาเลยชอบใคร
ๆอ่า
ดูรูปคนนั้นแหละ
อ่า
เริ่มต้นในการดูรูปศิลปินที่เราชอบ
อ่า
มันจะเริ่มแตกออกไปเรื่อยๆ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 ไม่ใช่การการดูรูป Pinterest ไม่ผิด
อืม
การดูพวกนี้ไม่ผิดแต่หมายความว่าลองไปดูช่างภาพที่เป็นช่างภาพอาชีพจริงๆคือ Pinterest บางทีมันก็เป็นมันก็มีโอกาสเจอ
ใครก็ได้
ใช่แต่ถ้าช่างภาพที่เขาทำงานเพียงถ่ายให้
อ่า
Vogue
อ่า
ถ่ายให้สกินแคร์แบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยลองไปดูวิธีคิดของเขาลองไปดูรูปของเขาแล้วเอาข้อหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่การจัดเซตกล้อง
อ่าฮะ อืม อืม อืม
เอาความรู้ข้อแรกมาบวกกับการดูภาพเราจะเห็นวิธีการทำงาน
อืม อืม อืม
ที่แบบที่แตกต่างไปว่าทำไมเขาจับแบบนี้เขาใช้แสงแบบนี้คิดว่าเทคนิคแบบนี้น่าจะทำแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างที่สามทดลองทำ
อืม
ทดลองทดลองถ่ายรูปยังไงต้องทดลอง
เริ่มต้นนี่ต้องซื้อกล้องแพงเลยไหมต้องลงทุนเลยไหม
ไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เกี่ยวแต่ถามว่ากล้องควรมีฟังก์ชันที่ปรับอะไรได้หลายๆอย่างไม่ใช่หมายความว่าใช้มือถือมือถือทำได้นะ iPhone iPhone สามารถเริ่มเข้าใจการถ่ายรูปเบื้องต้นได้
อ่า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  อ่า อ่าอ่า
แต่ไม่สามารถนำไปพัฒนา skill จนถึงขั้นจะเป็นอาชีพได้
อืม
คือถ้าสมมุติว่า hobby อ่ะคิดว่าชอบถ่ายรูปมือถือนี่แหละคือการทำให้เราเข้าใจว่าเราชอบถ่ายรูปจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ก็มันก็คือสามอย่างรอบด้านนะรอบที่เรื่องความรู้
อือหือ
เรื่องของ inspire
อือหือ
ว่าชอบแบบไหนเรื่องของความรู้สึกนะ
แล้วก็
แล้วก็ลองทำ
ลองทำ
ก็แค่นี้ก็เริ่มเป็นเบื้องต้นได้ละ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนปัจจุบันก็ยังลองทำก็ยังเป็นคนที่ที่ทำงานไม่หยุดเราก็ยัง test shot อยู่ตลอดเพราะว่าถ้าเราหยุดทำงานเราก็จะเริ่มวนแล้ว
อ่า อืม
เราจะไม่มี inspiration ใหม่ๆละพองานวนน่ะเราก็รู้สึกว่ามันมันเริ่มน่าเบื่อแล้ว
อืมแล้วคิดว่าอาชีพช่างภาพสุดที่ตรงไหนอะ
มันถ้าตอนนี้มองตัวเองเนาะ
อืม อืม
ก็คงคิดว่า อยากเป็นศิลปินที่ทำงาน fine art มากกว่า commercial
อ่า
ทำอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ของตัวเองมากขึ้น เล่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เราเห็นเราอยากเล่ามากขึ้น อาจจะเป็นจุดจบก็คืออาจจะเป็นการจัด exhibition ไปเรื่อยๆ หางานใหม่ๆทำถ้าด้าน commercial ก็คงอยากแบบ ad ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งบิลบอร์ดอยากไปต่างประเทศกลับอยากกลับไปฝรั่งเศส
อืม อืม
ว่าแบบเฮ้ยเราเคยออกมาแล้วเราจะกลับเข้าไปในฐานะตากล้อง
อ่า
ที่เป็น professional photographer
อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่ student graduate from
อ่าอ่า
Paris อะไรเงี้ย
อืม
เลยเรามองอย่างนั้นนะเรามองสองด้านไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าว่าว่ามันเป็นอะไร
ก็คือเป้าหมายตอนนี้คืออยากเป็นศิลปิน fine art
ใช่
ที่สุด
เราแค่อยากทำงาน fine art เพื่อ inspiration คนอื่น
อืม
วงการถ่ายรูปบ้านเรามันยังอยู่แค่ street พูดจริงๆว่ามันคือการ street street photographer photography บ้านเราดัง และเก่ง คนเก่งเยอะมาก แต่พอมันด้านอื่นด้านของเรา still life อย่างเงี้ย
อืม
มันมันไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเท่าไหร่ หรือว่าวงการแฟชั่นที่เป็น fine art เองก็น้อย
อืม
เออเราก็รู้สึกว่ามันยังมีมันยังทำได้ อยาก inspire ให้คนให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีงานอีกหลายอย่างในในวงการ
อืม
ถ่ายรูปอะมันไม่ใช่แค่ street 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 อะไรเงี้ยนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำกันในในห้าปีนี้ แล้วก็จริงๆพอพูดถึงว่าเรื่องแนะแนว จริงอย่างหนึ่งที่ที่ตอนนี้อยากทำคิดว่าหลังจากอยู่ไทยมาสักสองปีสามปี ค่อนข้างตกตะกอนแล้วว่าก็คือเรา เราเริ่มอยากเป็นคนส่งต่อมากกว่า เราอยากส่งต่อที่เราเห็นมา เราอยากส่งต่อสิ่งที่เราเรียนมา
หมายถึงที่ฝรั่งเศสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
จากที่จากที่ฝรั่งเศสหรือว่าประสบการณ์ที่เรา
อ่ะทั้งหมดอะนะเออ
เราอยากเริ่มเป็นคนส่งต่อแล้ว
เออ
เราเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกนะถ้าวงการถ่ายรูปเรามัน
อ่า
มัน มัน active กว่านี้ มันมีอะไรหลากหลายมากกว่านี้
อืม
มันน่าจะสนุกนะ ได้ดูเด็กใหม่ๆ เด็กรุ่นใหม่ๆ เด็ก
อืม
รุ่นหลังๆ เด็กที่เริ่มเข้ามาถ่ายรูปได้ได้มีวิธีคิดงานแปลกๆ หรือว่าจะไปสอนตามมหาลัยโยนโจทย์ประหลาดๆให้เด็กมันคิด เช่นแทนที่เหมือนที่โจทย์
อืม
ตอน midterm ก็คือ reflection อย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าเด็กคนไหนให้ ทั่วไปเราปรับตกหมดอย่างเงี้ยให้เด็กมันเค้นความคิดเด็กมันออกมา
อืม อ่าอ่า
ด้วยด้วยพลังเด็กอ่ะมันยิ่งเค้นสนุกอืม
อืม พูดง่ายๆก็คืออยากจะ inspire แล้วก็อยากเปลี่ยนขับเคลื่อนวงการถ่ายภาพของไทยให้มันขยับไปอีกก้าวหนึ่ง
ใช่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  ใช่
นั่นก็อีกผลเป้าหมายหนึ่ง
ใช่เราถึงอยากทำ exhibition มากเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าจริงๆ exhibition ก็เพื่อจะ inspire ต่อนั่นแหละด้วยแล้วก็เป็นการมันเข้าเรียกเป็นการ
ใช่ ใช่
educate แบบนี้
ใช่มันเป็นการ inspire มากกว่า
อืม
เราว่าโชคดีที่เราอยู่ฝรั่งเศสเรามีงานถ่ายรูปดีๆงานศิลปะดีๆให้ดูตลอดเวลา มันมันเป็นเมืองของความเป็น art จริงๆอะแกลเลอรี่เยอะมาก
อืม
เดินไปไหนก็หู
อืม
สุดทาง <laughs> เออมันมันสนุกไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
มันทำให้ให้เราอยากทำงานเราอยากทดลองตลอดพอเราเห็นรูปเราแบบเฮ้ยเขาถ่ายแบบนี้ได้ด้วย
อืม อืม
เออเราลองเล่นบ้างดีกว่า
อืม
แต่เราจะเล่นยังไงดีเราก็ต้องมานั่งคิดกันว่าเขาถ่ายแบบนี้เหรอเราถ่ายเรามองย้อนกลับมาไหม ถ้าเขาถ่ายมุมนี้เราลองถ่ายมุมนี้ไหมเราลองถ่ายข้างๆไหม
อืม
เราลองทำอีกแบบไหมอะไรเงี้ยเออมันมันคือการถูก inspire ไปหมดเลย
อ่าคือเวลาได้เห็นเรารู้สึกอยากต่อยอดอยากทำต่อ
ใช่ ใช่
ไม่ได้หยุดแค่นั้นเออ
ใช่นั่นแหละเราว่าเราว่าตากล้องทุกคนที่เรารู้จักหรือแม้กระทั่งคนที่เราเคยฝึกงาน เขาก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
คือต่อให้เขาขึ้นไปงานขนาดนั้นแล้วอะเขาก็ยังเป็นแบบตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างเอออยู่ไปดู exhibition นี้ยัง
อ่าไม่จบไม่เจ็บ อืม
ชอบมากเลยอะไรเงี้ยมันสนุกอะ
อืม
พอพอวงการถ่ายรูปมันเป็นแบบนั้นมันน่าจะสนุกมากๆเลย
อืม ก็สุดท้ายตอนนี้ก็คือ ถือว่าเป็นฟรีแลนซ์
อือหือ
เต็มตัว
เต็มตัว
แล้วก็ยังภูมิใจที่จะเป็นแบบนี้ต่อไป
ใช่ก็ยังยังคิดว่าตอนนี้
อ่า
เราก็เหมือนที่บอกว่าเป้าหมายเราสองทางฟรีแลนซ์น่าจะเหมาะกับการการทำให้
อ่า
achieve เป้าหมายเราสองสองทางมากกว่า
แล้วถ้าถามถึงปัจจุบันความรู้สึกสุดท้ายละคือในวัยสามเอ็ดนะ
อือฮึ
ความสุขตอนนี้คืออะไร
เราว่าเราได้ตื่นขึ้นมาทำงาน
อืม
เราสนุกมากกับการถ่ายรูป
อืม
เรารู้สึกสนุกตลอดเวลาแม้กระทั่ง มีโปรเจกต์อย่างอย่าง plan เร็วๆนี้เรามีโปรเจกต์จะถ่าย ซีรีส์ของตัวเองละเริ่มจะทำงานซีรีส์จริงจังแล้ว
อืม
เนี่ยแค่นั่งตั้งแต่คิดตั้งแต่คิดจนถึงจะเริ่มถ่าย
อืม
ก็ยังสนุกกับมันมาก
ก็สนุกไป
เออสนุกกับมันมากๆมีความสุขกับมันมากๆหรือว่ากระทั่งแม้งานบางงานเราก็ไม่ได้รู้สึก
อืม
happy กับมันอะ
อืม
แต่ตอนเรามานั่งเลือกรูปเออเออมันก็สนุกดีเนาะอะไรเงี้ยเออรูปวันนี้รูปดีจัง
อืม อืม
บรรยากาศงานไม่ดีแต่เออรูปก็โอเคโอเคนะอะไรเงี้ยหรือว่าโดนลูกค้าติมาก็โอเค เข้าใจได้ว่าโอเคเราผิดจริงอ่าเราผิดตรงนี้นะเราผิดอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรเราแก้อะไรให้เขาได้บ้างแล้วก็มาหาปัญหาหาวิธีแก้มันก็สนุกของมันอะไรเงี้ยหรือว่าคุยกับเพื่อนที่ทำถ่ายรูปนั่งดูงาน
อืม
คนพวกตากล้องที่เราชอบอะไรเงี้ยหรือเห็นงานที่เขา launch งานใหม่ๆมาแบบโห
อืม
สวยจังเก่งจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ happy ละอืม
คือกลายว่า environment ของการถ่ายรูปทั้งหมดทั้งการทำงานทั้งได้เห็นผลงานคนอื่น
อือฮึ
ทั้งได้คิดที่จะทำอะไรบางอย่างเองมันดู
อืม
เติมเต็มเราไปหมดก็พูดได้แล้วว่านี่คือ
ใช่
passion จริงๆในชีวิต
จริงๆเออ
ที่ก็สามารถสานต่อไปได้โอเคก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็เข้มๆปรัชญา
<laughs>
ถ้าถ้าคนดูเห็นวันนี้น่าจะรู้สึกว่าพิธีกรน่าจะตาลอยๆนะครับเพราะว่าปรัชญาทั้งปรัชญาทั้งศิลปะอะไรนั่นไปหมดแบบ
<laughs>
เฮ้ยคุณคุณเรียนมาได้ยังไงขนาดเนี้ยหมายถึงว่า เรายังใช้พลังงานมากๆในการที่จะมาเข้าใจอะ
ใช่ก็ก็ตอนไปเรียนก็คือสมมติเรียนทั้งแล้วมันจะมีวิชาแบบบางวันเรียนทั้งวันเนี่ยออกมาก็คือเดินแบบ
อืม
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะไม่รู้เรื่องแบบงงนะ
เออมันมันหนักเหมือนกันนะมันหนักมันเหมือนแบบมันต้องใช้ความเนี่ยอย่างที่บอกพลังงานในการพยายามที่จะ
ใช่
เข้าใจเพราะมันจะต้องคิดต่อใช่ไหมตั้งคำถามตลอดเวลา
อือฮึ
รวมถึงต่อยอดมาถึงเรื่องการ ถ่ายรูปก็คือเรื่องของศิลปะที่ไม่ใช่มองแค่แบบสวยไม่สวยแล้วอะใช่ไหม
อือฮึใช่
มองว่าวิธีคิด
อือฮึ
คิดยังไง
อือฮึ
วิเคราะห์สตรงสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้ว
หนักอยู่นะ
อือฮึ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มา พูดให้ฟังมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังเชื่อว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่เคยเข้าใจเรื่องปรัชญาหรือเรื่องของเรื่องของการถ่ายภาพ รวมถึงมุมมองต่างๆจาก ต่างประเทศอะว่ามันแตกต่างจากไทยยังไงรวมถึงรวมถึงข้อคิดต่างๆน่าจะเป็นประโยชน์นะกับกับคนที่อยากจะไปเป็น ช่างภาพนะครับโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ exp เล่าสำหรับ อี พี นี้นะครับปาล์มณัฐวรดวงแก้วนะครับ จากนักศึกษาปรัชญาผู้ที่อินกับเรื่องนี้มากเลยอยากจะ ไปต่อกับสายอาชีพนี้นะครับเกิดการพลิกผันนะมาเจอสิ่งที่ตัวเองชอบ passion ใหม่ๆกับการถ่ายภาพจนผันตัวมาเป็น ช่างภาพมืออาชีพที่ได้มีโอกาสไปเรียนหรือเปิดโลกที่ฝรั่งเศสทำให้ได้หลายๆอย่างกลับมา ทำงานที่ประเทศไทยแถมตอนนี้ยังมีเป้าหมายในการเติบโต ในการถ่ายภาพมากขึ้นรวมถึงอยากจะพัฒนาวงการถ่ายภาพของประเทศไทยให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับหวังว่าใครที่อยากจะลองหรือว่าอยากจะ ทำงานในสายงานของการถ่ายรูปนะครับหรือว่าอยากมี passion ในด้านนี้อยู่อยากจะลองทำก็คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับเพราะทุกประสบการณ์มีค่าและน่าแชร์แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ